วันนั้นอะอยากได้อยากได้สุนัขสึกถูกชะตาน้องมากตั้งแต่เห็นรูปน้องนะคะแววตาเขาดูเหมือนเขาดูเรียบร้อยเศร้าๆซื่อๆนะคะชอบชอบตรงแววตาเขาแล้วเรายิ่งถูกชะตาตัวเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าจะต้องได้ตัวนี้ให้ได้น้องเข้ากับทุกคนในบ้านได้หมดเลยนอกจากคนแล้วนะคะที่บ้านเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งอ่ะน้องเข้าได้เลยภายในสิบนาทีนะคะแต่หลังจากรับน้องมาแล้ว เหมือนน้องมาเติมเต็มให้กับครอบครัวของเรามากมากกว่าที่เราคิดนะคะ วันนั้นอะอยากได้อยากได้สุนัขเพราะว่าไม่เคยเลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่นะคะ ในใจเนี่ยอยากได้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เราเนี่ยอยู่ไกลมากๆไม่สามารถไปได้ค่ะก็เลยทักพี่ๆทางเพจไปให้เขาช่วยประมูลให้อะค่ะ
อืมค่ะแล้วทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็นน้องไฟเนียเราดูมาก่อนไหมหรือว่าเราไปเจอหน้างานเลยคะพี่ทางทีมงานนะคะ
ค่ะ อ่าตอนนั้นเราวิดีโอคอลคุยกันเรื่องเอ่อประมูลนะคะแล้วพี่ก็วิดีโอคอลให้ดูเลยค่ะ รู้สึกถูกชะตาน้องมากตั้งแต่เห็นรูปน้องนะคะ โอ้แววตาเขาดูเหมือนเขาดู เรียบร้อยเศร้าๆซื่อๆนะคะชอบชอบตรงแววตาเขา
อืมค่ะ อันนี้เราเห็นมาก่อนหน้าที่เขาจะเริ่มประมูลไหมคะพี่หรือว่าเห็นวันประมูลเลยคะพี่
เห็นก่อนหน้าค่ะเพราะว่าเห็นที่รูปภาพนะคะ
ก็คือเราเหมือนติดตามทางหน้าเพจเขาก่อนใช่ไหมคะหรือว่ายังไงนะคะพี่
ใช่ใช่ติดตามทางหน้าเพจแล้วก่อนหน้านี้ก็ดูดูไว้หลายตัวนะคะแต่ว่าบางตัวเนี่ยเรา รู้สึกว่าเขามันปาดเปรียวเกินไปอะพอเห็นตัวจริงนะคะ คู่แข่งเยอะค่ะทีแรกเราตั้งใจไว้งบประมาณ ต่ำกว่านี้ ใช่ค่ะเราก็พอคู่แข่งประมูลเพิ่มมากขึ้นแล้วเรายิ่งถูกชะตาตัวนี้ค่ะเราก็รู้สึกว่าจะต้องได้ตัวนี้ให้ได้ ตอนแรกอะที่มีกระแสข่าวอะเราชอบอยู่แล้วเราเลือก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 ดูทุกตัวนะคะแล้วเราก็ รู้สึกชอบเพราะส่วนตัวก็เป็นชอบสุนัขทหารอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเลี้ยงนะคะแล้วหมาพันธุ์ใหญ่เราไม่เคยเลี้ยงเลยแต่พอมาเจอพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดอะค่ะแรกๆอะดูไว้หลายตัวรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยชอบพันธุ์นี้จังเลย ชอบอยากได้มาอยู่บ้านอยากได้มาเฝ้าบ้านนะคะ น้องมาถึงบ้านตอนตีสี่เอ่อพี่ๆเขาสเอ่อขนส่งมานะคะมากับรถตู้ค่ะแรกๆนะประมาณสิบนาทีแรกน้องจะรู้สึกหวาดกลัวมากๆเลยค่ะตอนที่เอาลงรถนะคะ หลังจากผ่านไปประมาณสิบนาทีค่ะ น้องเข้ากับทุกคนในบ้านได้หมดเลยนอกจากคนแล้วนะคะที่บ้านเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งอ่ะน้องเข้าได้เลยภายในสิบนาทีนะคะ แล้วโชคดีที่ว่าหมาที่บ้านก็ไม่ดุขี้เล่นด้วยค่ะเราก็เล่นกันเลยค่ะตั้งแต่คืนแรกเลย
แต่ว่าที่บ้านเราเป็นหมาเล็กเนาะตอนแรกใช่ไหมคะ
หมาอาเป็นหมาไทยปกติค่ะเก็บมาเลี้ยงจากวัด
อืม ทีนี้เราพาเขาไปตรวจสุขภาพอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะพี่
พาไปตรวจสุขภาพเรียบร้อยค่ะร่างกายภายนอกปกติดีค่ะแล้วก็มีการตรวจเลือดด้วยค่ะผลเลือดก็ปกติไม่เป็นพยาธินะคะน้องแข็งแรงดี แต่หลังจากรับน้องมาแล้ว เหมือนน้องมาเติมเต็มให้กับครอบครัวของเรามากมากกว่าที่เราคิดนะคะ ทั้งด้วยนิสัยทั้งด้วยเรื่องความฉลาดแล้วเข้ากับคนง่ายมากๆค่ะเหมือนเติมเต็ม ให้กับครอบครัวของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ